ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงพงษ์ คนไทภูนะครับ สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศ อ่าทุ่งนาครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับเนาะ อ่าเผอิญว่ามื้อนี้ผมมาที่จังหวัดชัยภูมิครับ ก็เลยได้ มาเจอบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ สังเกตต้นข้าวครับโอ้งามขนาดเลย ชาวจังหวัดชัยภูมินะครับเพิ่นก็ ส่วนใหญ่จะเป็นการทำนาปีเนาะ ทำนาตาม ฤดูกาล ช่วงหน้าฝนก็ต้องทำนานะครับช่วงเก็บเกี่ยวคือกันครับ เก็บเกี่ยวก็ต้องช่วงฤดูกาลนะครับ ต้องรีบเก็บเกี่ยวครับช่วงนี้ครับข้าวกำลังเหลืองเลยเต็มท้องไร่ท้องนา ครับบรรยากาศนะครับ รถเกี่ยวครับที่นี่ ครับช่วงเวลานี้คือช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สำหรับหน้าเกษตรกรท่านนี้ เป็น ได้ว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวนะครับเนาะ มาทำการเกี่ยวข้าว ช่วงแลงๆครับบรรยากาศดีๆมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเบิ่งบรรยากาศแล้ว รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ ดี ซี หกศูนย์ นะครับ เจ้าเก่านะครับเนาะบ่าวแขกบ้านลาดใต้ครับ ก็มีเพื่อนบ้านครับ หน้าอยู่ใกล้ๆกันครับเพิ่นมาซอยนะครับ คล้ายๆลักษณะว่านว่านกันนะครับเนาะ มาเก็บข้าวนะครับ หลังจากเกี่ยวแล้วก็ก็ปล่อยข้าวนะครับเมล็ดข้าวเม็ดข้าวนะครับลงกระสอบถุงปุ๋ย นะครับ ก็จะมีคนคอย อ่ามัด ปากกระสอบ แล้วก็ เพื่อความสะดวกเนาะสมัยนี้ครับ จากนั้นก็ ค่อยๆเก็บ กระสอบข้าวนะครับใส่รถ เพื่อที่จะไป ตากข้าว ที่บ้าน หรือว่าตากข้าวบริเวณลานข้าว แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ บ่าวแขกเพิ่นก็เร่งรีบครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้ว ย้านฝนตกครับถ้าฝนตกลงมามันก็สิมีการเก็บเกี่ยวข้าวค่อนข้างลำบากนะครับ มันจืดมันจืดมันแฉะเนาะ สำหรับรถไถก็คือทำการเปิดทางครับ เปิดคันแท่นาออกเพื่อที่จะให้รถเกี่ยว ได้ลงเกี่ยวข้าวได้สะดวก ไร่นี้ก็ใกล้สำเร็จแล้วครับใกล้สิเรียบร้อยแล้ว ราคารถเกี่ยวก็ราคาส่ำเก่าครับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยนะครับต่อไร่ แต่ว่าราคาข้าวก็ ตกครับปีนี้ ข้าวเปลือกนะครับทราบข่าวมาว่าราคาประมาณ กิโลละหกบาท ถึงเจ็ดบาทนะครับ
สานเด็กที่อีสานอ่ะ
บ่าวแขกมื้อนี้ได้จักไร่ล่ะครับ
นะครับ
เกี่ยวข้าวได้จักไร่ล่ะครับมื้อนี้
วันนี้ได้สิบกว่าไร่แล้วครับ
สิบกว่าไร่นะครับตั้งแต่จักโมงครับ
แต่สี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าอ๋อตอนนี้ก็ห้าโมงแลงเนาะครับได้สิบกว่าไร่แล้ว ข้าวเหลืองงามขนาดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวลองสัมภาษณ์นะครับเจ้าของนาเพิ่นเนาะ เพิ่นมีนา หลายปานใดนะครับ
เอ่อ มีอยู่สิบไร่ครับ
อ๋อสิบไร่นะครับ สิบไร่นี่ปกติได้ข้าวประมาณจักตันครับ
ทุกปีก็ได้ หกถึงเจ็ดตันนะครับ
โอ้หกถึงเจ็ดตันแสดงว่าผลผลิตดีเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ถือว่าใช้ได้อยู่
ปีนี้ฟ้าฝนดีอาจจะได้เพิ่มขึ้นกว่าเก่าอยู่
อ๋อครับครับ ข้าวสม่ำเสมอขนาดเลยครับพี่น้อง รถเกี่ยวก็เกี่ยวง่ายปีนี้ข้าวบ่ล่มครับ เจ้าของนาว่าปีนี้เอาก่อนหมู่เลย เกี่ยวข้าวก่อนหมู่เลย ปีที่แล้วนะครับ ข้าวจนล่มเนาะ สังเกตข้าวไร่นี่ครับ สม่ำเสมอขนาดเลย ครับตอนนี้รถเกี่ยวได้เปิดไฟแล้วครับ เปิดไฟในการเกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าค่ำแล้วตอนนี้ครับ ตะเว็นตกดินแล้ว เสียดายอยู่ครับปีนี้ครับ ผลผลิตได้หลายกว่าปีที่แล้วครับ แต่ว่าราคาข้าวยัง ยังต่ำนะครับ ถือว่าต่ำอยู่ อยากให้เกษตรกรได้มีรายได้นะครับ เพราะว่าการทำนาเนี่ยบ่แม่นทำ อ่า ง่ายง่ายครับ ถ้าฝนบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ ผลผลิตก็ ก็คงสิบ่ได้หลาย เผอิญปีนี้ครับฝน ฝนดีจักหน่อยครับ สภาพ อ่า ข้าวสภาพนาเราก็ ผลผลิตก็เลยดีตาม ต้องเร่งต้องทำเวลาจักหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ มีหลาย มีนาหลายเจ้าครับ ต้องการ ตอนนี้รถกำลังมาเก็บข้าวครับ หลังจากเกี่ยวแล้วก็คือต้อง ต้องทำการเก็บข้าวนะครับ ปล่อยไว้บ่ได้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ค่ำแล้วเนาะ สำหรับรถเกี่ยวนะครับ เพิ่นสิเกี่ยวฮอดเวลาใดเนี่ยคงจะบ่ทราบนะครับ มื้อนี้คงเสียไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับบรรยากาศการเกี่ยวข้าวที่จังหวัดชัยภูมิ โอกาสหน้านะครับลุงพงษ์สิพาทุกคนไปชมหม่องใดนะครับ ไปเยี่ยมยามหม่องใดนะครับ รอติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพงษ์เด้อครับ เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ